เนี่ยเราเดินมาจากป่าละเมาะ พูนทางพุ่น ก็ย่างมาพี่จ้ะพี่น้อง ลมจักหน่อยในเด้อมื้อนี้เด้ออาจจะได้ยินเสียงอื้ออึงมั่งแต่ก็ทนเอาเด้อ เนี่ยเขาลูกนี่บัสตาฟาเฟียนแหละบ่ขึ้นเด้อมื้อนี้เด้อข่อยบ่ขึ้นเจ้า ข่อยก็สิโค้งมาพี่ข่อยบ่ขึ้นเด้อนี่นี่ ข่อยสิไปทั้งพี่นี่แม่มาจะไปทางนี้แล้วจ้ะ ไปกันเลยจ้า อันนี้สามแยก หนึ่งแล้วก็สองกับแม่มาละสามเราไปแยกนี้กันจ้ะ เนี่ย ทางนี้ก็ ทางนี้เขาให้ม้าเดินได้ได้จ้ะม้าเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ให้ขึ้นมาทางนี้เพราะว่าอย่างทางนี้สำหรับคนแล้วก็มาจ้ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าม้ายางถนนแบบถ้าเจ้าก็เห็นเนาะ อันบาท่าม้านะมันแข็งนะพี่น้องไปกีบอะไปกีบไปกีบแข็งๆอะ เขาบอกให้ยางเด้อ มีคนยางเลาะเล่นกับหมาจ้ะ <laughs> ชีวิตจะมีแต่หมาพานำจะเดินไปทางไหนก็มีแต่หมาพาเดิน ฉันตัวคุณอุ้ยสุดยอด เนี่ยเราจะขึ้นไปเนินเขาน้อยๆข้างบนเนี่ย ไปทางนี้เลย ตะเวนกะ ไล่ดากไล่ก้นแล้วอยากตก แล้วตะเวนตกแล้วก็บ่งานวันนี้พี่น้องเนี่ย นั่นเขาบัสตาฟาเฟียแลนด์ที่ขึ้นไปเฮ็ดคลิปบางสองสามมือนั่น ส่วนอันนี้ไม่ใช่เขาหรอกจ้ะ อาจจะเป็นโพนเพิ่งโพนใหญ่เพื่อบ้านเฮา เนี่ยขึ้นมาถึงแล้ว ยังไม่ถึงหรอกใกล้ซื่อๆเนี่ยทางลงทางขึ้น ฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ยเหงื่อแตก ฮะ ถอดเสื้อหนาวเสื้อกันหนาวออกแล้ว เมื่อไหวมันยางเนาะมันเลยฮ้อน แล้วก็ใส่เสื้ออัน เสื้อไหมพรมด้วยนะแม่พี่น้องไหมพรมแขนยาวข้างในมันเลยฮ้อน ห้วย ขึ้นพิษทางทางนี้ก็ขึ้นได้เนี่ยแต่ว่าบ่เห็นห้อยคน เนี่ยทางนี้มีห้อยคน ทางเมื่อกี้เนี่ยมันชันทางนี้บ่ชันปานใด เขาก็เลือกขึ้นทางนี้ ได้ขึ้นมานี่ เย็นลมแล้วจ้ะพี่น้อง เย็นลมน้อยหนึ่งมันสูงเนาะ ขึ้นมาชมความสวยความงาม ปีนี้น้องกุ้งบ้านได้ว่างพี่น้อง ปกติน้องกุ้งมากับพากัน ลากเด็กน้อย แกกับหิมะมา แล้วก็พากันมานั่งตรงเนี้ย กินกาแฟ เด็กน้อยก็กินโกโก้ร้อนแล้วก็ขนม นั่งอยู่โต๊ะมีความสุขแล้ว พูนวิวทั้งบนงาม โอ้ยเมื่อยแอกแรก ภูเขาทั้งบนมีแต่หิมะ สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีหลีเด้อโอ้ยเธอสิได้สวัสดีกันเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ย่างตั้งแต่พุ่นจนมาฮอดพี่เธอสิได้สวัสดีกัน ที่จริงก็อยากสวัสดีนานๆแล้วจ้ะแต่ว่าอยากให้เจ้าเห็นวิว วิวอะไร วิวความสวยความงาม ของนอร์เวย์ ยามมันอันมีหิมะนะพี่น้องเนาะยามบ่มีหิมะก็งามอีกแบบนึงแต่คันเห็นท้องเห็นไขมันก็จะว่าโอ้ยลมพัดกล้องข่อยพี่น้องตายแล้วตายแล้ว ลมแฮงคันเห็นอันท้องแม่เอม่าก็จะว่าได้จ้ะมันเป็นเรื่องปกติของคนลูกสามเนาะของคนลูกสามแล้วก็คนที่กินเยอะจ้ะกินหลายมันเลยอ้วน เขาถ้าเกิดว่าพูดไม่ให้น่าเกลียดก็แบบอวบระยะสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยอืมโอ้ยมันนี่จะมาเล่าเรื่องอหย่างเนาะพี่น้องเอ้ยคิดออกแล้วบ่อนโอ้ยกินกาแฟก่อนเด้อกาแฟดำด้วยจ้ะเด้อจะได้ผอมๆแม่เอม่านะจ๊ะห้ามกินกาแฟนัวเด็ดขาดถ้าไม่จำเป็น ถ้าจำเป็นก็กินได้จ้ะ แต่ว่าแม่เอม่าตอนนี้ถ้าไม่จำเป็นจะพยายามบ่กินกาแฟนัวเลยเด้อจ้ะอืมเพราะว่า ส่วนมากคนก็มักกาแฟนัวนั่นแหละเนาะ สิมาเว้าเรื่องอย่างมื้อนี้ บางคนก็อ่ามาเว้าเรื่องกลับเมืองไทยจ้ะขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่เป็นห่วงแม่เอม่าด้วยจ้ะเด้อว่า อันมานั่งเทิงหิมะ มานั่งเทิงหิมะหรือว่านอกบ้านหิมะหลายๆสิหนาวบ่บ่หนาวด้วยจ้ะพี่น้องไม่หนาวจริงๆไม่ได้พูดให้แบบว่าอุ๊ยมันหนาวนั่นแหละแต่อยากทำคอนเทนต์บ่แม่นเด้อจ้า มันบ่หนาวเพราะแม่เอม่าใส่เสื้อแจ็คเก็ตนี่แจ็คเก็ตสีม่วงมานี่โอ้ยให้เบิ่งก่อนอืมสีม่วงมานี่ย่างก็จะย่างมานี่พี่น้อง ฮ้อนเด้อหิมะก็คือหิมะเอาความร้อนมาอยู่เด้อจ้ะเวลาเฮาย่างออกกำลังกายอีหลีหรือว่าย่างเล่นแต่ว่าเราเฮาย่างเพลินย่างบ่ได้หยุดพักย่างไปเรื่อยๆเหงื่อมันจะออกนี่พี่น้องเหงื่อนี่ไหลออกไปทางหลังแม่เอม่าไหลซิกๆๆลงงามก้นแต่ว่าไม่ถึงงามก้นได้จ้ะเด้อพูดกับสิว่าน่าเกลียดเนาะเออเพราะว่ามันอาจจะซึมซับเข้าไปในเสื้อในกางเกงเราก่อนโอ้ยผู้ใดโทรมาเนาะรับบ่ได้เด้อเพราะว่าโอ้นี่เนาะโอ้ยมันอยู่หั่นเดี๋ยวเด้อเด้อรับก่อน เดี๋ยวเด้อเด้อ เอ่ออุ้ยกำลังถ่ายทำคลิปอยู่อะตัวเองตัวเองถ่ายทำคลิปจริงๆนะตอนนี้ <laughs> มีอะไรด่วนไหม <laughs> ผีบ้าโทรมาอ๋อเรามาบัสตาฟาเฟียนแหละแต่ว่าไม่ได้ไปบัสตาฟาเฟียนหรอกเรามาอีกอีกอีกอ่าโคกเนินนึงน่ะไหม ทำคลิปเดี๋ยวครึ่งคลิปเดี๋ยวกำลังจะเสร็จโอ้ยนัดกี่โมงนัดแขกสามสี่โมงนะจ๊ะแขกมาก่อนก็ทำไปก่อนเลยจ้า ไม่ใช่นะเมื่อวานแคทว่าสามสี่นะ ใช่จ้าใช่จ้า ใช่เลยเมื่อวานเนี้ยพวกแคทบอกว่าสามสี่โมงเย็นเรายังพูดกับใครวะเมื่อวานนี้โทรมาหาเราไอ้กล้วยพิมพ์คุยกันหรือว่าไอ้เอวะ
เรานัดเข็มเรานัดกับเข็มสามสี่โมงเย็นแต่กูบอกอีกุ้งบ่ายสองบ่ายสาม
นั่นเห็นไหมเออถ้าจะมาบอกว่าถ้าจะมาบอกว่าโทรคุยกันแล้วไม่ได้พิมพ์นะอ่าเราก็คิดว่าเรามั่นใจเพราะว่าเราเรากะเวลาแล้วโอ้กูจะไปเดินตอนนี้ไอ้แคทมันบอกว่าสามสี่โมงเย็นไอ้แคทมันชอบมาก่อนกูต้องกลับให้ถึงบ้านก่อนสามโมงเราคิดอยู่ อืมอืมงั้นก็ตามนั่นแหละกวาดดูดฝุ่นเอาจะดูดฝุ่นเมื่อวานยังไม่เสร็จอยู่
มาเสียบไอ้นี่ไม้เสียบอยู่
อ่าไม้เสียบอยู่ตรงช้อนนั่นแหละมีเยอะเลยไม้เสียบอ่ะ
เออเพราะว่ายังไม่ได้เสียบแค่หมัก
เออเออก็ดูดฝุ่นให้ด้วยนะฝุ่นดูดไว้เมื่อคืนเนี้ย เอาแค่นี้เลยจ้าเดี๋ยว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 หาเงินต่อนะจ๊ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกกรอ
อืมน่าเกลียดมากกกรอวาซานแม่มาลีพี่น้องขี่เหล้าขี่เหล้าอินโอ้แค่นี้แหละมันชีดา <laughs> โอ้ยมาเว้าต่อพี่น้องเออพี่แมมวันนี้พี่แมมหนูไม่ได้ตั้งใจออกนอกลู่นอกทางคุยเรื่องคุยอะไรเรื่องอะไรนอกลู่นอกทางเลยจ้ะพี่แหม่มเพราะว่าพี่แหม่มเขาบอกว่าพูดอะไรมามีมีมีสาระอยู่เข็มพูดมีสาระอยู่หนูก็ขอบคุณมากๆจ้ะ แต่ว่าเข็มมาชอบพูดออกนอกลู่นอกทางหนูรู้ตัวนะพี่แหม่มแต่หนูว่า หนูรู้ตัวหนูจะพยายามไม่พูดออกนอกลู่นอกทางแต่ว่าคิดอยู่ได้พี่น้องรู้ตัวว่าตัวเองทำไมเวลาทำคลิปอะไรทั้งที่ในคลิปน่ะสิบแปดนาทีแต่ว่าในความที่ตัวเองพูดมีสาระแปดนาทีอีกสิบนาทีคือพูดเลื่อนลอยไปเข้าป่าเข้าดงออกซ้ายออกขวาขึ้นโนนลงลงล่างไปเรื่อยๆพี่น้องอืมน่ะเห็นไหมพี่แหม่มเขายังรู้เพราะว่าพี่แหม่มก็เป็น เอฟ ซี ตัวยงเขารู้จะว่าแม่เอมม่ามักเบ้าหลายเบ้าออกออกนอกลู่นอกทางวันนี้ไม่ได้นอกลู่นอกทางนะพี่แหม่มแต่พอดีอ่าแม่น้องมารีน่ะมารีน้อยเขาโทรมาเพราะว่าวันนี้จะนัดอ่า จะนัดปาร์ตี้อะไรกันสักอย่างนะจ๊ะพี่น้องอืมนั่นแหละเขามาก่อนเวลาเพราะแม่เอมม่ากะว่าจะให้ถึงบ้านไม่เกินสามโมงเย็นเพราะว่านัดกันสามสี่โมงและไอ้แคทมันชอบมาก่อนเวลาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ใช่ไม่ชอบก่อนเวลาถ้าสามสี่ไอ้แคทนี่จะมาสามโมงไงเออแต่อีน้องกุ้งถ้านัดสามสี่โมงอีน้องกุ้งจะมาประมาณหกโมงเย็นอย่างเงี้ยเออเพิ่นโทรมาเมื่อกี้เราถึงบ้านแล้วนะเอาถึงบ้านจะเดี๋ยวมันสองโมงนึงเพิ่นนัดผิดเพิ่นนัดเวลาแม่เพิ่นเบิ่งเวลาผิดนั่นแหละเออแล้วทีนี้ก็จะมาเว้าต่อได้จ้ะพี่น้องเด้อ เออจะพยายามโอ๊ยต้องเหลียวซ้ายมองขวาว่ามีคนมาไหมเราแบบแม่เอ็มม่าขี้อายอ่ะพี่น้องอายข้าเจ้านะแม่เออแล้วว่าฮอดใส่ว่าฮอดว่าไม่หนาวด้วยจ้าเพราะอะไรเราเดินมาอย่างนี้มันก็ร้อนเนาะร้อนก็เหงื่อออกเหงื่ออย่างพี่น้องแล้ววันนี้ขึ้นมาตรงนี้หน่อยนึงมันจะลมหน่อยนึงที่แม่เอ็มม่าถ่ายเมื่อกี้เห็นบ่มันจะมีลมไหวๆหน่อยนึงแต่ว่าตอนนี้ดูดูได้เลยจ้าไม่มีไม่มีลมแล้วลมมันจะมาเป็นช่วงๆเนี่ยใบไม้ใบใบไม้บติงไม่ติงไม่ตึงอะไรเลยเนี่ยตอนนี้พอดีอุ่นพี่น้องพอดีอุ่นเออพอดีอุ่นเลยแต่ว่าถ้าให้หนาวไม่ได้ตัวอาจจะเย็นมือแต่มือก็ไม่เย็นแล้วเพราะว่าแม่เอม่าเอาใส่เออเอามือกอดกอดแก้วกาแฟที่มันเป็นสแตนเลสมันจะทำให้อุ่นเนาะจ๊ะเนาะมันจะทำให้อุ่นเพิ่มขึ้นถ้าเป็นพลาสติกก็จะอุ่นเพิ่มขึ้นแต่ไม่เท่าสแตนเลสหน้าออกนอกลู่นอกทางอีกแล้วพี่ <laughs> โทษทีจ้ะนั่นละก็เลยแบบว่าบ่หนาวแล้วก็แล้วก็พื้นที่แม่เอม่านั่งอย่างเงี้ยวันนี้หิมะถ้าเกิดว่าแม่เอม่าจะนั่งทำคลิปอย่างนี้ก็คือ มันจะนั่งนานหน่อยแม่เอม่าก็เลยเอาเสื้อแจ็คเก็ตนี้ปูจ้ะเนี่ยเสื้อแจ็คเก็ตปูแต่ถ้าเราไม่ปูน่ะถามว่าหนาวไหมก็ไม่หนาวแต่ว่ามันก็จะหนาวเวลาอ่าหิมะเวลามันโดนโดนตูดเราโดนแบบร่างกายแล้วนะพี่น้องมันก็จะร้อนมันอุ่นแล้วก็หิมะมันจะกลายละลายเป็นน้ำแล้วมันก็จะทะลุเข้ากางเกงแม่เอม่ามันก็จะทำให้เย็นดากเย็นก้นนะจ๊ะพี่น้องวันนี้ก็เลยสละเสื้อแจ็คเก็ตเพราะว่ากลับไปคิดว่าเวลาเราเดินมันร้อนก็จะถอดแจ็คเก็ตอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นกางเกงที่เขามีคุณภาพเป็นเกรดที่ดีมากๆยี่ห้อแบรนด์เขาดีๆอ่ะ มันจะไม่ทะลุเลยจ้ะไม่ทะลุคือฝน ตกใส่กับบ่เปียกลมพัดมาลมก็เข้าไม่ได้แล้วก็เวลาหิมะแบบว่า เราเรานั่งแล้วหิมะละลายมันได้ความรับความอุ่นความร้อนจากร่างกายของเรามันบ่พี่น้องมันกับบ่เข้าไปในบ่ได้ได้จ้ะพี่น้องอยู่ที่เกรดมันของแม่เอม่าก็คือใช้ตามฐานะนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ใช้ตามฐานะเกรดจะเกรดกลางๆหน่อยฐานะก็กลางๆไม่ได้ตรวจด้วยจ้ะเด้อเนี่ยแต่ได้เป็นไอ้น้อยนะพวกคนที่แบบว่าพ่อแม่ปู่ย่ารวยผัวรวยไอ้น้อยมันจะซื้อเกรดดีๆด้วยจ้ะพี่น้อง อ่ากางเกงที่แม่เอม่าใส่นี่เป็นกางเกงเล่นสกีด้วยจ้ะแต่ว่าปีหนึ่งแม่เอม่าจะได้เล่นสกีแค่ครั้งสองครั้งถ้างั้นมันก็จะแบบว่าอาจจะแบบไม่ได้ใช้งานบ่อยแม่เอม่าก็เลยเวลาออกมาเดินอย่างเงี้ยแม่เอม่าจะใส่อย่างนี้คือใส่ตัวเดียวจบบางทีเราก็อาจจะใส่แค่กางเกงแบบเราไม่ต้องใส่กางเกงอูนขนสัตว์ขนแกะอะไรเนี่ยพี่น้องแค่ใส่กางเกงธรรมดาเนี่ยอย่างวันเนี้ยไว้ให้ดูไม่ได้นะแม่เอม่าก็จะใส่กางเกงกางเกงเหมือนเราเต้นแอโรบิกเนี่ยพี่น้องรัดๆนะแล้วก็ใส่กางเกงอ่ากางเกงเล่นสกีข้างนอกแค่นั้นก็จบเลยจ้ะพี่น้องถ้าจากใส่อยากใส่กางเกงสกีก็ได้บ่มีไผว่าจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็น มันเป็นอุณหภูมิธรรมดาเนาะใส่อย่างนี้ได้จ้ะกางเกงสกีแบบ แต่ธรรมดาได้แต่ว่าถ้าจะไปเล่นสกีที่อุณหภูมิติดลบยี่สิบหกยี่สิบแปดตอนนั้นที่แม่เอม่าไปเที่ยวบ้านพักตากอากาศเพื่อนนะพี่น้องเออของไอ้น้อยนะอันนั้นติดลบยี่สิบหกคุณจะมาใส่กางเกงสกีเหมือนแม่เอม่าธรรมดาไม่ได้จ้ะคือเอาไม่อยู่ออกไปไม่เกินสิบนาทีตายพี่น้องแล้วก็เสื้อจะมาใส่แต่อย่างนี้ไม่ได้ต้องใส่เสื้อขนขนสัตว์ข้างในน่ะพี่น้องพวกอูนพวกอะไรแล้วก็ใส่อีกตัวนึงแล้วก็มาใส่อีกตัวนึงแล้วก็ทับด้วยแจ็คเก็ตหนาๆจ้ะพี่น้องอันนี้ว่าจะซื้อออกนอกลู่นอกทางเยอะจริงๆพี่แหม่มวันเนี้ยเออนี่แหละถ้าเวลาหนูพูดแล้วหนูจะพูดเป็นการแบบต่อยหอยไปเลยไม่รู้เป็นอะไรมันพักเบรกไม่ได้จ้ะ เบ้าจนเกือบกาแฟเกือบเย็นนะพี่น้องนั่นแหละจะมาเบ้าต่อ ไม่ได้พูดต่อจะไม่ได้พูดเลยมาเบ้าเรื่องจะกลับเมืองไทยได้จ้ะพี่น้องดีใจแฮงที่แรกแม่เอม่าพูดตลอดนะว่ามิถุนายนนี้ก็คือลูกมันบ่ลูกจะปิดเทอม จะได้กลับบ้านเพราะว่าเอมม่านี่เข้าป ห้าแล้วพี่น้องคือเราจะมากลับก่อนไม่ได้คือก็ตามตามระเบียบตามกฎของเรียนเนาะเราจะมาขอคุณครูขออาจารย์มาขอกลับได้ไหมคะแบบไม่ได้กลับเมืองไทยนานแล้วขอเอาลูกกลับก่อนที่โรงเรียนจะปิดได้ไหมบ่ได้ด้วยจ้ะเด้อ แม่เอมม่าก็เลยต้องเอ่อต้องรอตอนที่ลูกปิดนะพี่น้องจะมาขอลูกกลับสงกรานต์กับอะไรปีใหม่นี้มันก็ไปได้แน่นอนจ้ะพี่น้องนั่นละก็เลยบัดนี้ดีใจแห้งที่แม่เอมม่าชอบพูดตลอดว่าก่อนที่จะกลับยูหนี มิถุนาที่จะถึงในพี่น้องสี่ปีเนี่ยเนาะบ่แมนด้วยจ้ะมานับกันแล้วนับนิ้วตีนโอ๊ยนิ้วบาทานิ้วมือกับพี่ออยแล้วมันพี่ออยว่าแม่บ่แมนสี่ปีนะห้าปีสี่ปีที่เฮาบ่ได้กลับเมืองไทยเนี่ยวันมิถุนานี่เฮากลับเมืองไทยก็ครบสี่ปีบ่แมนพี่ออยเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยไปหารูปหาแบบว่าเตือนความจำหรือเป็นอะไรใน Facebook ที่เพิ่นโพสต์ไว้นะพี่น้องใน Instagram ของพี่ออยล่ะว่าแม่ห้าปีเพราะมาเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วห้าปีเลยพี่น้องเดือนมิถุนากลับเมืองไทยก็ห้าปีแล้วตายก็เลยสิมาว่าว่าเอ่อเตรียมตัวยังไงไม่ได้กลับเอ่อไม่ได้กลับเมืองไทยนานเพราะว่าแม่เพราะแม่แอมมาแต่ก่อนนี่ก็คือกลับเมืองไทยสองปีกลับครั้งหนึ่งมันมาที่นี้สองปีกลับครั้งหนึ่งถึงสองปีที่สองที่จะกลับเนี่ยเป็นโควิดพอดีพี่น้องโควิดแล้วก็ข้ามมาอีกสองปีเป็นโควิดสองปีแล้วก็นี่แหละปีนี้ปีที่ห้าพี่น้องก็จะได้กลับนี่แหละพี่น้องก็เป็นห้าปีขึ้นน้องออยไปโอ้ยพี่น้องเสียงคนมาอายกับเจ้าปิดก่อนเลยปิดคลิปเสียงเห็นวิวลงมาปิดคลิปเอาสิเปิดใหม่แล้วจ้า อายเขา คนมาคนมาอืมทางนี้ฝรั่งเขาเจ้าบ่เฮ็ดหยังเลยพี่น้องอากาศดีบ่ดีอากาศแย่บ่แย่เขาเจ้าก็พากันมาย่างให้เบิ่งวิวนี่เด้อจ้ะอืมทำท่าถ่ายโทรถ่ายวิวอิหยังก่อนอายเขาเจ้าแหมไม่ใช่อายอะไรได้พี่น้องตัวเองอ้วนเกินนะแม่ก็เลยแบบว่าเดินมาแล้วทีนี้กางเกงใช่ไหมมันมันมันอุดอู้พี่น้องมันแน่นท้องคนอ้วนเนาะก็เลยแบบปลดตะขอแล้วก็รูดซิปลงครึ่งนึงอ่ะแล้วทีนี้ท้องเราก็อ้าออกมาเห็นไหมพี่น้องอายเขาเออกางเกงเราก็อ้าออกจากท้องเนาะอืมตกเหวตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะเหวตกได้ค่ะเพราะว่าเหวมันไม่ได้เหวมันไม่ได้ลึก <laughs> เนี่ยไปใส่ละนั่นเด้เขาเจ้าอยู่พุ่นเขาเจ้ามาแล้ว <laughs> เขาเจ้าได้ยินเสียงแม่เอ็มม่าว่าเขาเจ้าก็เลยหยุดคิดว่าอีหนีมาพร่ำพรรณนาความรักอีหยังเนาะแถวนี้สิโดดหน้าผาตายบ่เขาเจ้าสิว่าเลยเนาะ มาโลดพ่อใหญ่เอ้ยมาโลดแล้วเหลียวบังเรารู้แล้วว่าแม่เอ็มม่าถ่ายวิวเราก็สิมาแล้วแหละเนี่ยมันเห็นบ่หมองยางยางไปฮอดพูนทางป่าพุ่นพี่น้องอืมแต่แม่เอ็มม่าบ่ไปดอกแม่เอ็มม่าไปฮอดแค่เนี่ยเห็นบ่ต้นไม้สองสองต้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันหักกันอยู่เนี่ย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 เออย่างขนาดแล้วแม่เอ็มม่าย่างขึ้นมาแต่ว่านี่บ่ย่างขึ้นเด้อจ้ะมื้อนี้เมื่อยบ่ย่างลงบ่ย่างขึ้นอยู่นี่แหละสิเฮ็ดคลิปต่อจะถ่ากับเจ้าหนีก่อน <laughs> จักไผสิหนีพี่น้องเขาก็รอให้แม่เอ็มม่าหนีแม่เอ็มม่าก็รอให้เขาหนีกลับบ้านนะแม่สรุปไม่มีใครกลับเลยไม่ได้ไปไหนเลยนี่นั่งอยู่อันมานั่งเด้อนั่งอยู่มานั่งอันสิกินกาแฟต่ออันเขาเจ้าได้ยินเสียงแม่เอ็มม่าเพราะแม่เอ็มม่ายืนถ่ายรูปอยู่เอ้าเสียงคือเงียบไปแล้วนึกว่ามันเขาเจ้าจะยามไปทางเขาเจ้าบ่ไปกลับมาล่ะอันหนีแล้วบัดนี้เห็นแล้วจับบัดนี้ใส่เสื้อเด้อเพราะว่าหยังเพราะว่าในเมื่อร่างกายเราแบบว่ามันบ่ได้อยู่ตรงนั้นมันนิ่งมันล้มมันต่ำแล้วเมื่อกี้นี่มันลมอย่างก็คือลมบ่ถึงอุ่นมาตรงนี้ก็เลยล้มหน่อยนึงจ้ะพี่น้องใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อเพิ่มแล้วอันจะมาเล่าต่อเด้อว่าเรื่องกลับเมืองไทยต้องเตรียมตัวยังไงรอบนี้ไม่ได้กลับเมืองไทยตั้งห้าปีแม่มาก็คิดว่าคงไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากมายจ้ะพี่น้องแต่เงินนี้ต้องเตรียมจ้ะ <laughs> ก็คือสิบ่ได้เตรียมอย่างจ้ะพี่น้องก็สิได้เตรียมเงินนั่นแหละจ้ะพี่น้องก็เตรียมแบบว่าเงินเงินคำกำแก้วนั่นแหละเนาะอืมว่าทำไมต้องเตรียมก็ต้องเตรียมทุกอย่างเพราะว่าอย่างที่แม่มาเคยเฮ็ดคลิปไปเลยจ้ะพี่น้องว่าแต่ก่อนคือแม่เอม่าเฮ็ดงานบอกว่าเป็นคนที่แม่เอม่าเป็นคนที่แบบว่าชอบทำงานมากๆแล้วก็ชอบทำงานมากก็ใช้เงินเก่งมากในเมื่อเขาใช้เงินเก่งเขาก็ต้องเฮ็ดงานเก่งหมดพี่น้องแต่ในกรณีตรงนี้คือร่างกายเจ้าของมันบ่พร้อมแล้วมันไม่เหมือนเดิมว่าคืออาจจะบ่ได้เฮ็ดงานจังแสบ่ได้เฮ็ดงานแล้วเงินเขาก็ถามว่าได้หลายบ่มันก็บ่ได้หลายมันก็ได้พอใช้แต่ว่าเวลาเรากลับเมืองไทยสิมันจะมันจะทำเหมือนที่มันผ่านมาไม่ได้จ้ะพี่น้องบ่แม่นเว้าเด้อที่มันผ่านมานี่แม่เอม่านี่เป็นคนใช้เงินเก่งเลยจ้ะตอนนี้ก็ยังใช้เก่งอยู่ขนาดไม่มี <laughs> ขนาดมีไม่เยอะเออบัดทีนี้หั่นถามว่าเตรียมตัวอีหยังที่ว่ากลับเมืองไทยก็ต้องเตรียมต้องเตรียมเตรียมเงินนั่นแหละจ้ะเงินนี่คือไผก็รู้ต้องเตรียมอยู่แล้วมันบ่แต่ว่าปกติเวลาแม่เอม่ากลับเมืองไทยอ่ะจะพาญาติพาญาติเหมาเหมารถจากรถตู้รถตู้ของอ่าไอ้ที่ลาไอ้ที่ลาเนี่ยบ่รู้ว่าอ่ารุ่นเดียวกันบ่แต่ว่าเรียกเพิ่นอันอันไอ้ที่ลาได้จะได้ให้เกียรติเพิ่นเพิ่นอยู่บ้าน บ้านอย่างวะโอ้ยบ่เป็นบ้านโคกสะอาดบ้านอย่างจำบ่ได้แล้วใกล้ๆบ้านแม่เอมม่าแล้วเป็นแท็กซี่ประจำเวลาแม่เอมม่ากลับเมืองไทยจะอยู่หมู่บ้านใกล้ๆกันเพราะว่าแม่ของเพิ่นเป็นเพื่อนเป็นเซียวกันกับแม่ของเอมม่านะจ๊ะพี่น้องแม่เอมม่าจะเหมาเหมาเพิ่นก็จะเหมาไปเลยว่าไปเที่ยวพัทยาไปเที่ยวหัวหิน หรือว่าไปเที่ยวไหนจะเหมาเลยว่าอ่าคิดวันเท่าไหร่แต่ระยะทางไกลนี้เราจะมาตีเป็นวันเหมือนระยะทางไกลว่าได้เจอเลยจ้ะมันคนละราคาอันนั้นแม่แม่ก็จะจ่ายหมดแล้วก็ค่าห้องค่าอะไรก็จะจ่ายให้ญาติญาติทุกคนเพราะว่าที่นั่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนั่งได้สิบสองคนกับคนขับแม่เอม่าก็จะเอาญาติเอาญาติสิบเอ็ดคนไปนำจ้ะพี่น้องอืม เอาพี่สาวอย่างแม่เอม่าก็จะเป็นคนออกเองทุกอย่าง ว่าอาจจะมีไปกันไปอาทิตย์หนึ่งอาจจะมีวันหนึ่งหรือสองวันที่เราจะกินอาหารที่พิเศษหน่อยไปกินตามร้านไม่ใช่ร้านหรูด้วยจ้ะร้านหรูนี่แม่เอม่าจะบอกเขาเลยเพราะอย่างเราต้องรู้กำลังเงินทำมันบริอีกอย่างแม่เอม่าคิดว่าร้านหรูก็คือมันหรูจริงๆมันสวยจริงๆแต่ไม่เราถ้าเราไม่ได้ใช่คนรวยจริงๆมันจะเข้าบ่ได้จ้ะพี่น้องถ้าไปแบบยกขยงเป็นครอบครัวคือแพงมากบอเราเอาเข้าเท่าที่แบบว่าเราอยากกินอะไรเรากินแต่ไม่ต้องเอาร้านหรูแต่ขอเป็นอาหารธรรมดาอาหารคือธรรมดาหมายถึงว่าบ่เป็นรสชาติคือรสชาติอร่อยแต่ก็คือ ไม่ได้เลิศหรูอะไรแบบสถานที่ไหนพี่น้องแม่เอม่าจะมักจังสันมากกว่าคืออยากกินเบียร์สดก็กินนั่นแหละแม่เอม่าจ้านี่แต่ว่ากับงวดนี้เนี่ยคิดว่าพี่สาวสิมาเบิ่งอยู่ดอกไผเพิ่นพี่สาวบ่ได้มาเบิ่งก็ให้เพิ่นเบิ่งอันให้เพิ่นบอกเพิ่นมาเบิ่งเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่าพี่สาวแม่เอม่าบ่ได้บอกเลยบ่ไม่ได้ชมไม่ได้อะไรเลยจ้ะเขาอยู่อ่าที่นอร์เวย์ไม่ได้อวดไม่ได้อะไรเออเขาอยู่ที่เมืองไทยก็จะฐานะก็จะปานกลางทุกคนก็คือพอมีกินไม่ใช้นะจ๊ะเพราะพี่สาวคนนึงกากาพี่สาวคนแรกก็ขายของเบ็ดเตล็ดขายของสดอย่างกับข้าวตลาดบ่อะไรจะพี่น้องหมายถึงว่าอยู่บ้านตัวเองมันไม่ได้ขายในตลาดไปรับของตลาดมาขายที่บ้านจ้ะเออนั่นละเพิ่นก็จะมีอยู่มีกินแล้วก็พี่สาวคนนึงเขาก็จะซื้อขี้ยางแต่ไม่ใช่ร้านใหญ่นะจ๊ะเป็นเถ้าแก่เล็กๆอะไรเงี้ยเออปีกาปีที่แม่เอมากลับเมืองไทยปีสุดท้ายเพิ่นก็ว่าอยู่ได้ว่าเฮาคือบออันมาออกเงินกันว่าว่าซั่นออกเงินกันแล้วก็ไปเที่ยวกันไปเที่ยวหัวหินเหมารถเหมารถไอ้ละรถตู้ไปกันไปแบบแบบครอบครัวอย่างสิพี่น้องเออแม่เอม่าตอนนั้นก็คือใจใหญ่เงินใหญ่เนาะได้ได้ได้แบบว่าทำงานเยอะแล้วเงินเยอะกะกะคือแม่เอม่าก็เหมารถแต่ก็ไม่ได้บอกว่าอ่าใครบอกว่าจะมาออกช่วยกันค่ารถค่ารถอ่ารถแท็กซี่รถตู้นะมาออกกันแม่เอม่าจะไปพูดเพราะว่าเจ้าของมีเงินก็อยากให้พี่น้องแบบมีความสุขมีอย่างก็คือออกเองเบิดเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่ากับกับข้าวหมายถึงว่าอยากกินอะไรพิเศษหรืออยากแบบพี่สาวเพิ่นก็จะซอยกันออกจ้ะพี่น้องอืมจะซอยแม่เอม่าออกนั่นแหละว่าแต่ตอนกลับปีนั้น อ่าตอนกลับนะแม่เอม่ากะ เบิดเงินหลายเลยก็เลยว่าตอนกลับให้เจ้าเติมน้ำมันเองเด้อเติมน้ำมันให้แท็กซี่เด้อจากจากหัวหินแล้วก็พากันมาพัทยาหรือชะอำโอ้ยพี่น้องจำมาได้แล้วเนาะมันบ่เป็นห้าปีกว่าแล้วเออห้าเกือบเกือบห้าปีแล้วนั่นล่ะ แต่กลับกลับคราวนี้ถามว่าต้องเตรียมเตรียมตัวยังไงก็เตรียมอยู่จ้ะพี่น้องเออเพราะอย่างเพราะว่าแม่ที่แม่เอม่าบอกแล้วว่าแต่ก่อนก็คือตัวเองแบบว่าได้ทำงานเยอะใช่ไหมเงินก็เยอะอย่างเงี้ยยอมรับเลยจ้ะพี่น้องคำว่าใช้เงินเหมือนเหมือนใบไม้น่ะเหมือนกระดาษน่ะพี่น้องพี่น้องแม่เอมม่าผ่านมาแล้วเด้อแต่ไม่ใช่ถึงขนาดแบบว่าอุ้ยแบบเงินเยอะมากเลยไปซื้อแหวนเพชรไปซื้อสร้อยคอแจกญาติแจกพี่ป้าน้าอาคือไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าแม่เอมม่ามี moment แล้วว่าที่แบบว่าใช้เงินเหมือนกระดาษหรือว่าใช้เงินเหมือนใบไม้เคยผ่านมาแล้วเด้ออีหลีพี่น้องพอเห็นงานหลายกลับไปเมืองไทยนี่แม่เอมม่าก็จะจะอ่าโอนจะใช้ทั้งเงินที่นอร์เวย์แล้วก็เงินที่แบงค์ที่เมืองไทยนะพี่น้องเออจนว่าเงินบ่เหลือ เกือบไม่เหลือนะจ๊ะพี่น้องแบ่งอยู่เมืองไทยก็ได้นั่นแหละก็คือผ่านมาแล้วจะไม่ทำอีกแล้วเพราะว่าเรารู้เรารู้รสชาติของตรงนั้นแล้วว่าการที่ใช้เงินเหมือนใบไม้แบบใช้เงินเหมือนใบไม้ใช้เงินเหมือนกระดาษมันมีความสุขมากมีความสุขมากขนาดไหนนะพี่น้องเออคือมันผ่านมาแล้วมันบอกกันเลยเออกะสิบ่เฮ็ดอีกแล้วบ่เฮ็ดอีกก็บ่ได้แล้วเพราะว่าตัวเองรายรายรับไม่เหมือนเดิมแต่รายจ่ายเหมือนเดิมต้องพยายามมันบ่ละจ้ะนั่นละแต่ว่าแม่เอ็มมาแพนไว้ปีนี้หั่นอืมลมแฮงพี่น้องลมแฮงแล้วบัดนี้จังได๋เนาะบัดนี้เนาะอืมแพนไว้ปีนี้เห็นว่าถ้ากลับน่ะเนาะกลับหันกะซีอาจจะไปอยู่กรุงเทพก่อนเพราะว่าตอนนี้กลับต้องกลับสามคนแม่เอมม่าแล้วก็พี่ออยแล้วก็เอมม่ากลับสามคนก่อนจะกลับประมาณเดือนครึ่งเนาะจ้ะพี่น้องอืมกลับประมาณเดือนครึ่งก็จะไปอยู่ที่กรุงเทพประมาณสี่วันเพราะว่าอย่างพี่ออยเพิ่นอยากไปลายย่างเพิ่นอยากไปซีคอนสแควร์แล้วก็อยากไปอะไรนะชื่อแบงคอกอะไรนี่ที่มันเป็นก็จะเป็นเขาที่เลี้ยงหมาไม่ใช่ขายหมาเลยจ้ะที่เลี้ยงหมามันเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยจำบ่ได้แล้วเพิ่นบอกแล้วก็จะไปกินอาหารอาหารเกาหลีที่ร้านแถวสุขุมวิทแม่มากับจดจดอ่ารายชื่อจด list ไว้นะจ๊ะพี่น้องนั่นละก็คือกบอกลูกได้ว่าอย่าไปใส่บอกแม่ให้มันเป็นในทางที่เดียวกันเพราะว่ารถกรุงเทพมันติดมากนะไม่เหมือนที่นอร์เวย์ก็คือจะไปอะไรให้บอกแม่เลยว่าแม่จะได้เขียนแม่จะได้ได้ไป search เป็นอย่างเบิงนะพี่น้องไป search เบิงว่าเออทางนี้ที่ลูกจะไปสองที่วันนี้มันเป็นที่เดียวกันไหมยังสิแม่แล้วก็อีกที่นึงอ่ะอยากจะไปอ่าอย่างเฮ้ยเขาเจ้าเรียกว่าอย่างพี่น้องสยามกรุงเทพบ่เหรอกรุงเทพสยามบ่ที่มันจะมีเครื่องเล่นอะไรเยอะๆนะที่ว่าเด็กบัตรละห้าหกร้อยกับผู้ใหญ่บัตรราคาเท่าๆกันอันนี้ก็อยากไปพี่น้องในตู้กรุงเทพนั่นเอ็มม่ากับพี่ออยนั่นเพราะว่าตอนนั้นก็คือพาคุณยายคุณยายทองมาแม่ของแม่แม่ของแม่เอ็มม่าเลยเพิ่นกับพากับพาไปเล่นอยู่ตอนนั้นแล้วก็อีกที่นึงอาหารเกาหลีก็ผ่านไปนะแล้วก็สวนจตุจักรเนี่ยแม่เอ็มม่าก็จะพาลูกไปพี่น้องเพราะว่าแม่เอ็มม่าชอบบรรยากาศสวนจตุจักรมากมากมันเป็นอะไรที่แบบว่าอ่าชาวต่างชาติก็เยอะแล้วก็ชอบกินไอศครีมมะพร้าวอ่อนที่สวนจตุจักรนะพี่น้องหรือว่าไอศครีมมะพร้าวนะแม่เออแล้วก็ชอบไปเดินเขามีของแบบว่าของวินเทจของแบบตกแต่งพวกพระพวกอ่าของแต่งบ้านอะไรเยอะแยะไปหมดพี่น้องแต่ว่าแม่เอมม่าจะพยายามไม่เดินเข้าซอยแล้วจตุจักรเพราะว่าเมื่อยพี่น้องแล้วก็จะพาเอมม่าไปดูที่เขาขายหมาขายแมวขายสัตว์ต่างๆหรือว่าอาจจะบ่พาไปเบิ่งสัตว์พี่น้องเพราะเบิ่งแล้วเอมม่ามันอยากได้แม่เอมม่าก็อยากได้เพราะเป็นคนรักสัตว์จ้ะรักสัตว์รักเด็กมากแต่ถ้าเด็กงอแงนี่เตะไปไกลๆ <laughs> อีหลีจ้ะเด็กงอแงเตะไปไกลๆอืมแต่ว่าลูกเพื่อนทุกคนที่มามาบ้านเอมม่าจะไม่งอแงเลยจ้ะถ้างอแงแม่เอมม่าก็จะบอกไปว่าครั้งหน้าไม่ให้มาเล่นด้วยเนี่ยเขาก็จะหายงอแงก็คือน่ารักทุกคนนะจ๊ะลูกเพื่อนน่ะแล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งเนาะที่ไปใส่นออืมประมาณห้าหกที่ที่น้องออยจะไปนะพี่น้องก็เลยกะว่าจะอยู่กรุงเทพสามสี่วันแล้วจากนั้นก็จะไปเที่ยวหัวหินดูก่อนว่าลูกอยากไปไหนไปเที่ยวหัวหินแล้วก็ อ่าไปเที่ยวหัวหิน เที่ยวหัวหินสักสามวันทะเลน่ะพี่น้องแล้วทีนี้ก็จะ พาลูกนั่งรถไฟรถไฟพี่น้องรถไฟแบบว่าอยากให้บรรยากาศนั่งไปชั่วโมงนึงแล้วก็เราจะไปลงที่เราจะไปเดินตลาดนัดหรือเดินตลาดธรรมดาหรืออาจจะไปเดินห้างแถวนั้นแถวที่รถไฟเราลงแล้วเราก็จะขึ้นรถไฟกลับหนึ่งชั่วโมงน้องออยว่าอุ๊ยป้าดแม่หนึ่งชั่วโมงพุ่นน่ะนั่งรถไฟโดนแบบน่าเบื่อชั่วโมงออยแม่จะบอกรถไฟนอร์เวย์ไม่น่าเบื่อเหมือนเออรถไฟที่เมืองไทยไม่น่าเบื่อเบื่อเหมือนนอร์เวย์นะเพราะว่ารถไฟเมืองไทยอ่ะจอดบ่อยเออจอดบ่อยแต่เหมือนช้าแต่ไม่ช้าได้ลูกจอดแป๊บจอดบ่อยแล้วก็มวนเขามีของอหย่างมาขายเยอะแยะในเมืองไทยแม่มักธรรมชาติมักบรรยากาศแบบนี้โอ้ตีลูกก็ตื่นเต้นได้พี่น้องแบบนี้ฮันเพราะว่าคิดว่าอาจจะแบบนานนั่งแล้วไม่มีอะไรทำชมแต่วิวที่เหมือนนอร์เวย์น่ะบอเดอร์ออยรถไฟเขาจะมีขนมมีอย่างมาขายเรื่องของบ้านเขาเนี่ยมวนเสียงจอแจโบกเวกมวนโอ้ยลูกก็มักได้มันนี่เอออีกอันนึงพูดถึงรถไฟนึกขึ้นได้เลยพี่น้องแม่เอ็มม่าจะพาลูกไปดูอะไรนะรถไฟอะไรรถไฟตลาดตลาดรถไฟล่มหุบหุบล่มล่มกลางอย่างพี่น้องเออประมาณนี้แหละแม่มาจะเสิร์ฟมาไหมเหมือนประมาณว่าขายของตลาดขายของสดตลาดสดนะพี่น้องเนาะคือ วางของขายตามรางรถไฟมันบอกพอรถไฟจะมาก็เอาของออกพี่น้องพอรถไฟผ่านไปแล้วเอาของมาวางขายเหมือนตรงนั้นไม่ใช่รางรถไฟเหมือนตรงนั้นไม่มีรถไฟผ่านไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะพี่น้องที่จริงที่พูดมานี่อยากพาคุณสาไปคือกันนะพี่น้องเด้อที่ถามว่าคุณสาเราแบบว่าแล้วลูก request มาบอว่าเวลาไปเที่ยวเมืองไทยฉันอยากไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้คือเล่าจังใดก็ได้นะพี่น้องแต่ขอให้ได้ไปเที่ยวทะเลอย่างสิแม่แม่เอม่าก็เลยว่าเออที่กลับไปกับลูกสาวไปก่อนคุณสาเนี่ยแม่เอม่าจะไปเที่ยวเที่ยวที่ลูกอยากไปแล้วก็ที่ตัวเองอยากอยากไปนะก่อนให้มันเสร็จสำเร็จลุล่วงไปก่อนคือทำธุระของลูกของเจ้าของให้เรียบเรียบร้อยพี่น้องอยากชอบอยากซื้อเสื้อผ้าก็ไปแถวประตูน้ำไปแถวตรงนั้นพี่น้องสิเอาซ้ำไหนถ้ายิ่งเราซื้อเยอะๆแบบว่าสามตัวขึ้นก็จะได้ราคาส่งถึงถามว่าผ้าดีไหมก็สมราคานะจ๊ะพี่น้องแต่ก็คือถูกมากๆมันบาลาแม่เอม่าจะมักไปซื้อนั่นแหละเจ้าแม่ประตูน้ำเนี่ยอืมทั้งงานทำงานก่อสร้างเขาอยู่ตลอดคนรู้หมดเลยว่าเคยทำงานก่อสร้างก่อนที่จะมาเป็นเมียฝรั่ง don't care จ้าเออนั่นแหละบัดที่นี่ก็ ก็จะไปทำตรงนั้นให้เสร็จสิ้นบอกลูกเลยว่าเราจะไปเที่ยวทะเลแล้วก็อยู่ในกรุงเทพรวมกันอาทิตย์หนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะไม่พาลูกนั่งเครื่องจากกรุงเทพลงอุดรนะจ๊ะเพราะว่านั่งเครื่องจากกรุงเทพลงอุดรมันก็บ่แล้วได้พี่น้องเพราะว่านั่งเครื่องจากเออเครื่องอ่ะจากกรุงเทพลงอุดรก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วต้องให้ญาติที่บ้านอ่ะไปรับอีกสามชั่วโมงกว่านะพี่น้องก็คือสามชั่วโมงกว่านั่งจากอุดรมาลงบึงกาฬเออมาบึงกาฬบ้านแม่แอม่าข่าวบ้านนะครับสามชั่วโมงเออแม่แอม่าก็เลยว่าจะไม่ทำจะนั่งรถทัวร์ กลางคืนพี่น้องบางทีอาจจะพาลูกนางกลางเว้นคือว่านางอาจจะชมบรรยากาศแล้วก็มื้อนึงให้มันฮอดเลยเรียกว่าคืนนึงตื่นเช้ามาถึงบ้านเลยเอาจังซี่ดีกว่าอืมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามารับคุณสาในตัวกรุงเทพเนี่ยแม่แอม่าต้องพานั่งอ่า นั่งอย่างนั่งนั่งเครื่องจากกรุงเทพมาลงอุดรจะเพราะว่าสงสารเพราะนะเพราะว่าที่รถทัวร์บ้านเฮานะพี่น้องรถบัสรถเมล์มันมันจะที่ตรงนี้มันจะไม่ยาวเหมือนที่ต่างประเทศที่ต่างประเทศเขาจะทำแบบสำหรับเหมือนฝรั่งนะพี่น้องคือรถทัวร์รถปรับอากาศรถประจำทางเนี้ยรถโดยสารเขาจะทำตรงนี้ยาวให้สำหรับเหมาะกับขาฝรั่งพี่น้องพื้นที่ข้างหน้านี่แต่รถทัวร์บ้านเฮานี่มันจะแคบมันบ่ขนาดคุณสาแม่เอม่าตัวไม่สูงมากนะตัวเหมือนเหมือนเหมือนหุ่นหุ่นคนหุ่นผู้ชายเอเชียน่ะแต่ว่าจังไรขาเขาก็ยังยังดูยาวกว่า คนปกติบ่พี่น้องอืมคนอ่าคนทางแถบเอเชียเฮาน่ะพี่น้องเออก็เลยต้องไม่อยากให้เขานั่งแต่เขาเคยนั่งด้วยจ้ะพี่น้องเออเพิ่นประหยัดซอยเมียเราเคยนั่งเทื่อนึงแล้วว่าอุ้ยเข็มสันบ่นั่งอีกเด้อมันทรมานแล้วว่านั่งเครื่องบินก็นั่งมาแล้วสิบสองชั่วโมงจากนอร์เวย์ฮอดเมืองไทยจะต้องมานั่งเครื่องเออมานั่งรถบัสจากกรุงเทพมาฮอดบ้านเธออีก <laughs> สารวัตรกับเข้าใจเลยเนาะเออตรงขาหัวเข่าเขาจะยาวเลยพี่น้องไม่รู้ว่ายาวทุกอย่างหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะจ๊ะเด้อถ้าอยากรู้ว่ายาวทุกอย่างหรือเปล่าก็มาลองดูอ่าของคนต่างประเทศฝรั่งดูได้จ้ะนะว่ามันยาวบ่ <laughs> ออกนอกเรื่องอีกแล้วโอ้ยเลยพี่น้องที่จริงอยากเว้ายาวอยากเว้าเยอะๆแต่ว่าต้องกลับไปเพราะว่ามูถ่ายอยู่บ้านจ้ะพี่น้องแล้วก็คลิปมันยาวแล้วอืมนะพี่แหม่มเนาะ <laughs> นั่นแหละก็คือต้องเฮ็ดธุระให้แล้วก่อนในที่ลูกอยากเล่นทะเล ลูกที่เล่นเล่นทะเลแล้วก็ลูกอยากอ่า เบิ่งของอีหยังที่ต้องการอยากไปเบิ่งอีหยังที่กรุงเทพคือได้อาทิตย์นึงแล้วก็จะนั่งรถบัสกลับเมืองไทยเออกลับจากกรุงเทพฮอดบึงกาฬนั่งรถทัวร์ประจำทางกลับจ้ะก็จะไปอยู่บ้านนะคะบ้านที่แม่มาเกิดนะไปอยู่ก็จะไปเล่นอ่า อ่าเล่นอย่างเฮ้อทุ่งหนองเลิงแบบพี่น้องมันจะมีแพแพแบบอย่างไรเขาก็ไปเล่นน้ำน้ำบ่ไม่มีแพไม่หยังเขาก็ไปพาลูกไปเล่นแพแล้วก็ไปเล่นอ่าน้ำหาดคำสมบูรณ์มันจะเป็น ห้วยหนองกว้างอย่างที่อะไรพี่น้องหาดคำสมบูรณ์นะเพราะว่าบ้านแม่เอมามักไปนั่นแหละอ่ะก็อาจจะอยู่อาจจะอยู่ตรงที่ บึงกาฬนะประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าจะพาญาติมาเที่ยวเที่ยวทะเลอาจจะไปชะอำหัวหินบางแสนบางแสนคนอาจจะไม่ไปแล้วว่ามันเชยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าแม่กับเอม่ากับมักได้บางแสนเคยไปครั้งหนึ่งตอนเป็นสาวโรงงานจ้ะพี่น้องเออหัวหน้าพากันออกเงินกับหัวหน้ากับลูกน้องแผนก กับเอ่อคนแผนกน้ำกันนั่นแหละกับหัวหน้าออกเงินกันไปเที่ยวคันแม่เอม่าก็ชอบได้บรรยากาศแบบนั้นมันเป็นบ้านๆของเฮาดีบางแสนนะแม่นั่นแหละก็จะไปอยู่บึงกาฬประมาณสองอาทิตย์แล้วก็ดูดูว่าเงินเราเฮาในกระเป๋านะพอที่จะพาครอบครัวนะพาที่จะพาแม่พาญาติจริงๆญาติจริงๆก็คือญาติคำว่าญาติจริงๆคือหมายถึงว่า ลูกของหลาน ก็คือหลานนี่ก็คือลูกของพี่สาวจริงๆนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าถ้าไปเที่ยวแบบนี้เราจะเอาไปทั้งพี่ป้าน้าอาบ่ได้ด้วยจ้ะเพราะอย่างเพราะว่าที่เรามัน รถเรามันจำกัดจ้ะพี่น้องมันจำกัดสถานที่มันบ่อืม เพราะว่ามันได้สิบสองที่นั่งหรือสิบเอ็ดที่นั่งมันแล้วแต่เนาะรถตู้คนละแบบกับกับกับคนขับด้วยจ้ะพี่น้องแล้วถ้าเราจะไปอย่างนั้นส่วนมากถ้าที่พักน่ะเราจะไปนอนสี่นอนห้าบ่ได้หมดเลยพี่น้องเขาจะจำกัดให้นอนแค่สองคนแล้วก็มีลูกแถมมาคนนึงอย่างเงี้ยเออเออถ้าสมมุติว่าว่ามันเหลือมาคนนึงเหลือมาคนนึงคนที่แบบว่า ไปด้วยอย่างเงี้ยเราก็ต้องจ่ายอีกจ่ายอีกราคาอีกห้องนึงอีกห้องนึงจ่ายเพิ่มนะพี่น้องแล้วก็ได้ได้นอนเพิ่มมาอีกแค่ คนนึงมันเขาก็เสียเสียดายเงินมาเราจะพี่น้องจากที่ห้องนั้นจะได้นอนสามคนแต่คนที่ไปด้วยมันเหลือเศษคนนึงเขาก็ต้องจ่ายเป็นค่าห้องอีกคนนึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไปเที่ยวใกล้ๆแบบว่าไปกลับเช้าเย็นกลับเนี่ยแม่เอม่าพาพี่ป้าน้าอาไปได้ด้วยโดยจะพี่น้องรถกระบะรถอย่างหรือว่ารถอ่ารถตู้เขาก็นั่งเบียดกันได้บ่เพราะระยะทางไม่ไกลไปกลับอย่างนี้พี่น้องไปเล่น ไปเล่นน้ำไปเล่นอย่างที่บริเวณทะเลแถวบ้านก็กลับมาได้แต่ว่ากรณีถ้าเกิดว่าไปเที่ยวไกลอย่างเงี้ยคือมันเราก็ต้องคิดค่าใช้จ่ายค่าห้องค่าอะไรแล้วก็จะมานั่งเบียดกันหลายๆคนมันไม่ใช่แน่นอนนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นรถตู้รถอย่างมันบ่นั่นแหละจ้ะกระเบื้องสถานการณ์การสกอนว่าเงินในกระเป๋าเจ้าของน่ะเหลือหลายบ่หลังจากพาลูกเที่ยวที่ที่กรุงเทพแล้วก็ที่หัวหินหรือว่าที่ทะเลแล้วแล้วด้วยจ้ะเออกสิพาเอ็มม่าพี่อ๋อยกลับนั่นละเออกลับบ้านบึงกาฬกะเบิ่งเงินก่อนถ้าเกิดโอเคกะสิพากัน เอ่อพากันมาเที่ยวทะเลถ้าบ่โอเคก็สิเที่ยวแต่บ้านรอแต่คุณสากลับไปก็สิมารับคุณสาอยู่กรุงเทพนั่นแหละจ้ะแล้วก็จังพากันเที่ยวทะเลต่อกับคุณสานะจ๊ะอาจารย์คลิปนี้พอแล้ววชิระจะดุแล้วพี่น้องยาวอีกแล้วมาเป็นซาวกลัวแล้วบ่คลิปนี้ก็พอจำนี้เลยนะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าใหม่ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่ทุกคนที่มารับชมคลิปแม่เอ็มม่าขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย